ค่ะใช่หนูกำลังจะถ่ายรีวิวร้านฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงพักเบรกกินข้าวแต่ว่าพี่เพชรพาเดินมา ร้านขนมหวาน ชื่อร้าน Sugar Sugar อะไรอะ อยู่สุขุมวิท61ร้านน่ารักมากจะดู ร้านน่ารักมากจริงๆอันนี้คืออะไรคะเนี่ย เป็น Apple Crumble Apple Crumble น่ารักมาก มีชั้นสองเลยนะคะ นี่ดูบันไดทางขึ้นดูบันไดทางขึ้นพี่จ๋า พี่จ๋าทำอะไรอย่าขโมยนะห้ามเอากลับบ้านนะ
ไม่ได้ขโมยนะ
เอาเหรอ ฮัลโหล น่ารักมากชอบน่ารักมาก เมื่อกี้เราเห็นแล้วเรากรี๊ดเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่สั่งขอกินด้วย
จะนั่งดูค่ะ
เครื่องดื่มนะเครื่องดื่ม
จะนั่งดู นั่งตรงนี้แล้วกัน นั่งตรงไหนพี่จ๋าจะนั่งไหน
แซงเกลียแบบไม่ใส่มันก็ไม่ได้นะ
<gasps>
ไม่เอาแบบไม่เป็นเหล้าได้ไหม
น่ารักมากมากไหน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 อยากชูกับหน้าเนี่ยน่ะ
แซงเกลียแล้วทำไมมันมีสองราคา
ฮัลโหลสวัสดีพี่เอ
สวัสดีครับผม
เอาเหยื่อเอาเหยื่อ
น่ารัก
เอาเหยื่อแล้วออกไปได้เหรอเมื่อกี้บอกเหยื่อไม่ได้
น่ารักมาก
ไม่ เอานี่เอาธรรมดา
มันกินได้ไหมอ่ะ
จ้ะ
กินได้เขาอ๋อ กินไม่ได้เขาให้ดูเฉย
เหรอ
เดี๋ยวรอ drinks มาก่อน
พี่เป๊ปพามาค่ะ
คือตอนนี้เราเบรกระหว่างที่เราทานข้าวกับส้ม
ทำไมเบรกกองจริงจังขนาดนี้ครับ
ทาน ข้าวปลาร้ากับปลาร้ากับอะไรนะ
ปลาร้าปลาน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกปลาท
น้ำพริกปลาร้ากับครับตอนูนี้เราก็เปลี่ยนมาทานเป็น ไฮโซนิดหน่อย
อืม
กลัวนักแสดงไม่อิ่มครับ
อันนี้นิดหน่อยนะครับ
<laughs> จะบอกว่าเลี้ยงดีมากนี่ไงคะ จะว่าเราอ้วนก็
คือคาดว่าปิดกองในนี้น้ำหนักจะขึ้นตัก
แต่เนทจะอดใจ เนทไม่กล้ากินอ่ะ เนทจะดูเฉย
ของดีมาก
นี่ฮะนี่
นี่
เลยนี่เลย
Apple Crumble
ไม่ใช่
อ้าวเขาบอกว่า crumble อ่ะมันเป็น crumble เมื่อกี้เขาเป็น apple จริงเหรอ
อันนี้เหรออ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นอาบู
วันหลังมาถาม
โบนี่น่ารักมาก
<laughs> น่ารักมากดูดู
เฮ้ยถ่ายดีนี่ส่
นี่
โอเคส่งเข้ากรุ๊ปเลย
งมาส่งนั่นเลยเราส่งมาส่งไปนั่นไอ้รักเปลี่ยนสี
ครับครับแล้วทุกคนก็จะแบบเฮ้ย
มีสวัสดีค่ะพี่เป๊ปด้วย
เดี๋ยวทุกคนวิ่งมานี่กันหมด เอาพี่สวัสดีพี่
ไทยแลนด์เนี่ย แต่ร้านน่ารักมากจริง
คือพูดเลยว่าใครเห็นแล้วไม่อันนั้นนะ
หล่อแล้วก็ไม่ปิดปาก ชูก้า
Sugar Room for Dessert หรือเปล่าคะ
พี่เป้ครับพี่จ๋า
ไม่เห็นเนท
เน็ตออกมาได้ไหมอันนี้ โอเค
นี่ พี่เป๊ปแสดงเก่งมาก
กำลังจะดึงกระป๋อง
<laughs> ในวัยแสบ ค่ะ
ไม่โกรธกันนะแบบ
มันมี ไม่โกรธกันนะคะ ไม่โกรธหรอก ใช่มันน่ากินมากแต่ทำไงดีอ่ะ ไม่จะอดใจ
ฉันชอบ
ไม่อดใจอยู่
มาแอปเปิลเป็นผลไม้ที่กินแล้วไม่
แต่ว่า
ถ่ายแล้วใช่ไหมนี่ จะลงเลิก
พี่เป๊ปจัดการเลยค่ะ
โอ้โหเสียดายแบบเกรงใจอ่ะ
โอ้ยข้างบนมันทำไมมันดู
โอ้ my god โอ้
โอ้
นี่ดูข้างใน
ว้าย
ย
นี่มันเป็นแอปเปิ้ล
มันเหมือน แล้วมันเหมือนเห็ดอ่ะ
โอ้ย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  เนี่ยไม่กินจริงๆทุกคนต้องเชื่อดิ
ไม่กินก็ไม่เป็นไร
ไม่เนสแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นแอปเปิลนะเว้ยมันแบบมันไม่อ้วนนะเนส
นี่ไง
แต่คนต้องไม่เชื่อว่ะ
กินได้อันนี้มันไม่อ้วน กินเถอะ
ไม่แต่นี้อ่านไว้ไง ว่าจะไม่กิน ทุกอย่างเห็นหมดแล้วค่ะ
แล้วอ่ะ
ไม่ถึง 5 วิไม่เป็น
อันนี้ อันนี้เปิดกล้องอยู่ด้วยตายแล้ว
เอาเหรอ ไม่อร่อยว่ะ
อร่อยไหมคะ นี่พี่เป๊ปยืนยันว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
เกือบร่วง
จัดการเลยทุกคนเล่นไลฟ์ไปอยู่ทุกคนกินได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ นะฮะ
อันนี้น่าจะเป็นวิปครีม
ไหน
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยอ่ะ
ไม่กินหรอก
ไอ้ตอมเดินไปไหนอ่ะ
ฟิน
อันนี้อร่อย
นี่ให้ดูรูป ไม่ใช่ แต่ผิด
ปิดถึงวันไหนครับ
ไม่เห็น
ปิดถึงวัน
อย่าดูเลยทั้งนั้นอะ
14นะ
นี่ให้ดูอันนี้ดีกว่าให้ดูรูปนี้ให้ดูรูปนี้ให้ดูรูปนี้
อาจจะกลับมาถ่ายร้านอื่น
ให้ดูรูปนี้ให้ดูรูปนี้
อ่าฮะ
คือถ้าถ่ายเนี่ยวิ่ง
ไม่น่ารัก
ไม่หมายถึงว่า
ได้แต่ถ่าย
ไลฟ์ยัง
ถ้ายกกองมาถ่ายร้านเดียวมันก็ได้
น่ารักมาก
เหมือนนั่งถ่ายนี่ปุ๊บแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งกลับไปเงี้ยมัน
อันนี้มันคือแอปอะไรอ่ะ
ไหน
ใกล้ๆกันเลยที่จริงเนี่ยเราไม่รู้นะ
อันเนี้ย
Periscope
พี่ได้ทำอะไร
มันไม่ใช่ไอ้
วิ่ง
ในไม่ได้เล่นไม่
ที่พี่เล่นใช่ปะ
เฟซ เนทอยู่ห่างๆดีกว่า
กินได้กินได้ไม่อ้วน
ไม่กินไม่กิน
เราก็หยุดเหมือนกัน
นี่จะดูเฉยๆไม่อยากนั่งโซฟา
เราไม่สั่งพวกสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ที่สั่งแซงเกรไปแต่แบบไม่มีเหล้าแต่นี่ก็ที่นี่ก็ไม่มีเหล้า
หวานอ้วน
แล้วคนเดียว ไม่ใช้เหล้าแล้วมันจะใช้อะไรแทน น้ำองุ่น
ไซเดอร์นะผลไม้
ไม่ได้ว่าแต่ทีนี้ยังไม่กินของหวานเลยอ่ะอุ้ยน่ากินมากอ่ะทำไงอ่ะ
กินเถอะไม่เป็นไร
เราจะ
How are you? Fine, thank you.
ข้างใน แล้วไอ้ตรงกลางมันเป็นอะไร
I come from Thailand.
เราจะเปลี่ยนรูปให้เนสยั่ว เราจะเปิด
นิสัยอ่ะ
รูป
Bangkok, yes, Bangkok. พี่แม็กส่งมานี่จะแอปลง
ส่งไปแล้วไงในอ๋อ
มาอันใหม่แล้ว
พี่ไม่เอา
เนส
Oh my god
นี่
โอ้
ไอ้
Oh my god Oh my god มีอีกเมนูนี่ชื่อเมนูอะไรคะ
มิชลินสตาร์
อะไรชาเขียวเลยนะคะ
เฮ้ยอันนี้แบบสวยมากอ่ะ
Sugar sugar โอ้ยทุกคน ทุกคน
อันนี้เอาไปเลย
นี่พิสตาชิโอป่ะฮะ ไอเนี้ยไอติมพิสตาชิโอ
Green tea แล้วครับ
โอ้ยน่ากินมากมาก
เกลียดเลยของสีดำ
นี่ไม่เนี่ยอันนี้คืออะไร
น่ากินมากมากอ่ะน่ากินมากมาก
อ๋อไอติมชาเขียวเหรอไม่พิสตาชิโอ
ใช่เป็นชาเขียวค่ะพี่เป๊ป
หาเลยครับคุณแม่
ขอ15 วินะคะทุกคน นะคะ นี่คืออะไรคะพี่เป๊ป
นี่คือไอศครีมชาเขียวนะครับแล้วนี่คือ
ขอโทษค่ะ
อะไร
คืออะไร
ขอโทษค่ะ
ดึง
ฮัลโหลพี่จี๊บ
อะไรนะ เค้ก
ไม่กิน
หายไปแล้วใช่ไหม
อันนี้กินได้อันนี้ไม่มีอะไร
หยุดห้ามพี่เอห้ามมา
หายไปแล้วนะ
ถ่ายแล้วค่ะจัดการเลยค่ะพี่เป๊ปเฮ้ยถ่ายตอนพี่เป๊ป
อ๋อนี่
พี่เป๊ปพี่เดี๋ยวอยาก
โอเคพึ่งไหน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 
ไอศครีมชาเขียวแล้วนี่ก็คือชาเขียวเค้กชาเขียวไส้
ไส้เกาลัดค่ะ
ไส้เกาลัด
พี่เป๊ปพี่บอกว่าพาน้องๆมาทานขนมหวานหลังอาหาร
อ๋อเป็นเกาลัดข้างใน
แล้วก็ก้อนขาวใหญ่ๆจะเป็นมูสเมลอนค่ะ
เย็นนะ
มูสเมลอนโอเค
ตรงนี้แค่ 15 วินะ
โอเค
มูสเมลอน
เรื่องนะเลยนะ
โอเคอะไรเนี่ย
แต่ว่าจะถามว่านี่คืออะไรคะพี่เป๊ปพี่เป๊ปว่านี่ไอศครีมชาเขียวอะไรปุ๊บ
มา
เออ
พาน้องๆมาทานอาหาร
ค่ะ
พาน้องๆมาทานขนมหลังข้าวเย็นโอเค
โอเค
อะไรคะพี่เป๊ป
ก็นี่คือไอศครีมชาเขียวนะครับอันนี้คือช็อกโกแลตชาเขียวไส้เกาลัดแล้วก็นี่คือโมจิอะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าน้องมาทานขนมนะครับเมื่อกี้ทานอาหารกองมาแล้วก็แวะมาเดินมา8 9ก็ถึงแล้วครับ
19 วิ
เนส
ไม่ผมอยากกินเกาลัดอ่ะ
ไม่ค่ะ เนี่ยมาอยู่เลยตรงนี้นี่ฮะ
ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
นี่เกาลัดอร่อยมาก
แล้วมันดูเป็นเจลาโต้
นี่ขอแค่น้ำเปล่าได้ไหม
ไหน
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมครับ
นี่อร่อยมาก
เกาลัดอร่อย
เนี่ยมาทำอะไรตรงนี้วะ
เกาลัดอร่อยมากเกาลัดอร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
เออว่ะ
เกาลัดมันอร่อยจริง
อร่อยมากเลยอ่ะ
เนี่ยมาทำอะไรตรงนี้
เอ๊ะ
คือมันเป็นแบบ
พี่จ๋าเนี่ยรู้
ทำไมนี่ชิมไม่ได้นิดนิดไม่ได้เหรอ
หอมมาก
ไม่ได้ค่ะจริงๆพี่เป๊ป
ไม่อร่อย
ไม่งั้นมันจะ
ส่งไปในห้องนั้นเหรอ
เนทกินอันนี้ได้นี่ถ่าน
โนโน
ไม่มันเป็นถ่านอย่างเดียวเลย เหมือนถ่านไอ้แก้ท้องเสีย
พี่แม็ก
ผมว่าผมยัง
ตรงแล้วครับ นี่ไงเนทกินตรงนี้ได้
ขอน้ำเปล่าได้ไหมคะ
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ถ่านอย่างเดียวจริงๆเหมือน
ไม่
charcoal แก้ท้องเสีย activated charcoal
ได้ อร่อยมาก
จ้า ไม่ทำได้
เดี๋ยว <laughs> อะไรคือ
อะไรเหรอไหน
ตรงเป็นคลิปก็ไม่ได้ผมเลย
แต่อำเภอต้องยื่นคำร้องแต่ถ้าพี่รักน้องต้องยื่นเลย
รักเปลี่ยนสีอ่ะ
คนที่ลงคือใบตอง
<laughs> มีความเสี่ยวไปอีก
อ๋อเห็นแล้ว
คือเคยเห็นแล้วอันนั้นอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วไง น้ำ
สลับไปเฟซดีกว่า
น้ำสั่งมาแล้วครับ
ไหนดูซิว่า
ได้
ฮะ
เนี่ยอันเนี้ยคือธนาคาร
ได้แล้วกินได้
ต้องถ่ายหน้าร้านด้วย
ก็คือต้องกินเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ธนาคารไว้ทาหน้าเนี่ย
เอ๊ะไปถ่ายรูปหน้าร้านหน่อยนะอยู่หน้าร้านเหรอ
Facebook ไม่รอดทุกคน เน้นมาเล่นใน Periscope แล้วกัน
ข้างนอกเลยข้างนอกไม่เห็นรูปตึก
พี่เป๊ปอร่อยไหมคะ
มากครับ
โอ้ยไม่ โอ้ยไม่ โอ้ยมาดู
เดี๋ยวเราจะชิมให้เองว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้ยอยากกินอ่ะอันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อยากกินอ่ะนี่ข้างบนคืออะไรคะ
มัชเมลโล่ป่ะ
เป็นมัฟฟินใช่ค่ะ
Crumble ป่ะฮะ
crumble กล้วยป่ะคะหรือแอปเปิล
ใช่ค่ะ เป็น crumble
Crumble เฉยๆ
เฉยๆ
อ๋อเฉยๆ
โซน
แล้วก็มีมัชเมลโล่
โอ้ my god น่ากินมากๆ
นี่ไงตรงนี้เป็นมัชเมลโล่
น่ากินอ่ะ แม่อยากกินอ่ะ แม่อยากกินอ่ะ
ส่งมาในกลุ่มนะฮะ
แม่อยากกินอ่ะ
ของพี่รักได้แล้วเหรอ
น่ากินมากทำไมอ่ะโอ้น่ากินอ่ะ
น่ากินมากเลยกินอีกกิน กินได้
พี่เอก็กินได้หมดอ่ะ
นี่ส่งไปกลุ่มไหน
กลุ่มไอ้รักเปลี่ยนสีครับ
โอ้ยชวนเนเข้ากลุ่มหน่อยดิ
มา
เข้าแล้วพี่ชวนแล้วหนูไม่รับเอง
เอาแล้วคะหนูยังไม่รับเหรอคะโอเคหนูไปรับวิอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เบอร์รี่
รสจะออกเบอร์รี่อะค่ะเปรี้ยว
ของใคร
ของเอ
โอ้ยสดิ้งมาก
กินได้กินได้
เป็น
อ่ะ
อันนี้คือ
blackcurrant
สดิ้ง
ถือดิถือดิ
โอ้ย
ด้านบนจะเป็น
แล้วให้แม็กถ่ายคนเดียว
อ๋อครับผม
โอ
มาชิม้
ยน่ากินไปอีกเอาเชิญค่ะพี่เป๊ป
ชิมชิมชิม
นะครับ
หนูขอหลอดได้ไหมคะ
เอา
จะชิมไม่กิน
โอเค
ไม่ก็บนอมๆแล้วก็คายออก
ไม่กิน ขอบคุณค่ะ
ไอ้นี่นะ
หนูขอน้ำเปล่าแล้วกันนะคะอ๋ออยู่นู่น
ไอ้ท็อปต้องชอบแน่
นี่อร่อยอ่ะ
ไม่ชิมนะ
มันคล้ายๆกับ โยเกิร์ต อะไรสักอย่าง
โอ้ยดีไปอีกอ่ะ
ชิมไหนๆชิมมานานแล้วชิมอันนี้ด้วย แนท
นี่ด้วยนี่ด้วย ไหนๆก็กินแล้วกินให้ครบ
โอ้ชิมนี้ก็ได้นิดนึง นิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
สุ่มมาเลย
พอชิมแค่นี้อร่อย เดี๋ยวค่อยมากินตอนที่
แล้วตัวเองกินน้ำเปล่า
เก่งไหม
เยี่ยมมาก
พี่ดึงออกให้หน่อย ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ร้านน่ารักมากจริง
ไม่แล้วแบบ ขนมของญี่ปุ่นอ่ะมันคือที่สุด
นี่แบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ จำได้เหมือนพวก Hello Kitty
เหมือนไอ้ร้านนั้นอ่ะ ตรง ทำไมที่มันเป็นร้านญี่ปุ่น ที่อยู่แถวแถววานิลาการ์เด้นอ่ะ
ไม่เคยไป อ๋อ
ตรงข้ามวานิลาการ์เด้นที่มันเป็นร้านญี่ปุ่นอ่ะ
อืมอืม อือหือ
แบบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็แบบ
อย่างเงี้ยเหรอ
light light สว่างสว่างไม้ไม้กับขาวขาวแบบเนี้ย
ชอบสีอะแบบ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆอะ เป็นตา
อันนี้มันคืออะไรวะพี่นะ
มัชเมลโล่ crumble แล้วก็มัชเมลโล่ขาวๆคือ
มัชเมลล่า
มัน
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่คืออะไรมันเค็ม
เป็นเม็ดเม็ดหรือว่าอะไร
เป็นนิ่มๆ
เป็นนิ่มๆ
ดูอย่างดูให้มันเค็มเลยนะ
อ๋อ
ไม่มัชเมลโล่เป็น
มันคล้ายๆนี่เหรอไอ้ขนม
ปกติมันจะลูกใหญ่
ไม่เคยกินขนมมัชเมลโล่หรอวะ
เออเออเหมือนเคยกิน
ไอ้ที่ข้างในไส้ช็อกโกแลตเออที่มัน
ขนมเด็กๆอ่ะยุ่นๆน่ะ
ที่เออนั่นแหละอันนั้นแหละ
หยุ่นๆขาวๆอ่ะ
อืม เฮ้ยแต่นี่มันไม่เหมือนมัชเมลโล่ที่กิน
ไม่อันนี้มันเป็นมัชเมลโล่สด อันนั้นน่ะมันสำเร็จ
เห็นทุกคนกินอร่อยเนี่ยก็ดีใจนะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อะไรครับ
ไอ้พูดเลยว่าช็อกโกแลตดี
กินได้ไม่เหมือน
เอาดิ ไม่อ้วนไม่อ้วน
กินไม่เหมือนกับหน้าตาเลยนะคะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน
ที่คุณสั่งคืออะไรคะ
อะไรเบอร์รี่เบอร์รี่ปะ
ที่มันเป็นแคนเบอรี่อ่ะ
เออ ที่มันมีเบอร์รี่อ่ะ
จ้า สกัดเข้มข้น
เฮ้ย เนี่ยข้างล่างโคตรอร่อย
คายไป เนี่ย จะเห็นขนจมูกอยู่แล้ว
คือแก้ม <laughs> คือแก้มนี่แบบออกหมดเลยอะ
อีกนิดนึงเห็นขนจมูกแล้ว
อ๋อ
อืม
ร้านน่ารักจริง
นี่นะครับคุณผู้ชม เราก็กำลังจะกินทางด้าน โยเกิร์ตในเบอร์รี่ฮะ
อันไหนกินแบบพี่เอฟ
เดี๋ยวจะชิมให้ดูฮะ อื้อหือ
เดี๋ยว
คุณผู้ชม
เดี๋ยว มึงอันนั้นตั้งแต่มึงยังไม่
มาลอง
รู้สึก
ๆใหญ่มาก
เอาใหม่เอาใหม่
นี่บ้านอยู่ใกล้รัชดาลัยหรือเปล่า
เอาใหม่เลย เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้กลืนแล้วรู้สึกก่อนไม่ได้
อืมห้ามห้ามรู้สึกก่อน
เนี่ยฮะ
คัดคัดคัดเทคสอง
เดี๋ยวชิมให้ดูครับ
เขาไม่รู้ดูหน่อยได้ไหมครับ จะถามว่ามีอาหาร
อืม อร่อยมากคุณผู้ชม
เฮ้ย จะเชื่อหรือไม่เชื่อดี
ที่มาถามเราไม่มี
โอ้ยมีคาโลรัวซองด้วย
คนซองเล็กเป็นอะไร
เขาบอกขอตัวอันนี้เขาฉาก
ฮะจริงไหมเนี่ย
ใช่
ตอนนี้เหรอ
ใครเรียกใครเขาฉาก
พี่ตองฮะ
เรียกใครใครบ้าง
โอเค
อันนี้
โอ้ยอันนี้ต้องไปเข้าฉากแล้วทุกคน ไปต่อเดี๋ยวอันนี้ไปก่อนนะ
ชูชู
เดี๋ยว